ที่จะเปิดโปงความลับที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน ใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ เธอจะรอดหรือจะพ่ายแพ้ คลิปนี้มีทุกสิ่งที่คุณต้องการรู้ ความจริงที่คุณไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น กดติดตามและอย่าพลาด ฝนตกปรอยๆ นอกบ้าน เสียงฟ้าร้องดังลั่นสะท้อนกับหน้าต่างไม้เก่า แสงไฟในห้องครัวสลัว กลิ่นชาร้อนลอยอ่อนๆปะปนกับกลิ่นยาเบาๆที่ใครบางคนไม่ทันระวัง น้ำชาในแก้วสวยวางบนโต๊ะ อีกแก้วหนึ่งตรงข้ามถูกเทอย่างประณีตโดยมือของสามี วันนี้เหนื่อยไหม เขาถามด้วยรอยยิ้มบาง หาหะ เธอยิ้มตอบ แต่ในตาแข็งกร้าว มือของเขาส่งแก้วชาให้ แต่เธอยังไม่ดื่ม ขณะเดียวกัน มือเธอก็เอื้อมหยิบแก้วอีกใบบนโต๊ะ สลับโดยไม่ให้เขารู้ตัว แววตาเขาเปลี่ยนไปเพียงแวบหนึ่ง ก่อนรีบกลับมายิ้มเหมือนเดิม เสียงนาฬิกาบนผนังดังก้องในความเงียบ ตึกตักตึกตัก เธอยกแก้วขึ้นจิบ สบตากับเขาแน่นิ่ง เขาก็ยกแก้วของตัวเองขึ้นตาม รสแปลกไปนิดนะ เขากระซิบเบา หาหะ ใบหน้าเริ่มซีดเผือดทีละน้อย เธอมองเขานิ่ง ใช่สิ เพราะนั่นคือของที่เธอเตรียมให้ฉัน มือเขาสั่นเล็กน้อย วางแก้วลงอย่างแรง เธอรู้ได้ยังไง เสียงเขาแผ่วลง เธอลุกขึ้น เดินไปเปิดลิ้นชัก หยิบขวดยาสีขาวออกมา วางตรงหน้าเขา ป้ายฉลากยาที่เขาเคยซ่อนถูกเปิดเผยชัดเจน เขาตาเบิกโพลง ร่างกายเริ่มอ่อนแรง กลิ่นชาร้อนยังคงฟุ้งอยู่ในอากาศ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่กลิ่นที่หอมอีกต่อไป เธอก้มลงกระซิบข้างหูเขา เกมนี้ฉันชนะ เสียงฟ้าผ่าดังสะเทือน หน้าต่างสั่นระรัว และนั่นคือช่วงเวลาที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล เขาพยายามยืนขึ้น แต่ขากลับอ่อนแรง เหงื่อเย็นผุดขึ้นเต็มหน้าผาก ดวงตาเริ่มพร่า โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้า หาหะ เธอยืนมองเขา แววตาไม่ไหวเอน ฉันเห็นเธอแอบหยิบยานั่นมาตั้งหลายวัน น้ำเสียงเธอนิ่งเย็น เขาทรุดลงกับพื้น มือคว้าขอบโต๊ะไว้แน่น เธอวางแผนมาตลอดเหรอ เสียงของเขาแผ่วเหมือนจะขาดหาย เธอไม่ตอบ แต่เดินไปหยิบโทรศัพท์ ปลายนิ้วกดเบอร์ฉุกเฉินอย่างมั่นคง เสียงสายเรียกดังขึ้น ในขณะที่เขานอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น เธอหันกลับมา มองเขาด้วยแววตาที่ไม่ใช่ภรรยาคนเดิมอีกต่อไป เสียงไซเรนของรถพยาบาลเริ่มดังว่ามาไกล หาหะ ฝนยังตก ลมยังพัด เธอยืนอยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปในความมืด มือยังถือแก้วชา จิบสุดท้าย มันขมมากกว่าครั้งไหน หาหะ เสียงกริ่งประตูดังขึ้น เธอไม่หันกลับ เพียงแค่พูดเสียงเรียบว่า เข้ามาได้เลยค่ะอยู่ในครัว เจ้าหน้าที่สองคนก้าวเข้ามา แสงไฟจากทางเดินสะท้อนบนพื้นไม้เปียกน้ำฝน พวกเขาชะงักเมื่อเห็นชายคนหนึ่งนอนนิ่ง ริมปากมีฟองสีขาวบาง หาหะ เจ้าหน้าที่หญิงเดินเข้าไปตรวจชีพจร แล้วหันมาสบตากับเธอ เขายังมีลมหายใจ เธอพยักหน้า ส่งขวดยาให้เจ้าหน้าที่ เขาเอายานี้มาผสมในชาของฉันค่ะ เสียงของเธอนิ่ง เหมือนกำลังบอกเรื่องดินฟ้าอากาศ เจ้าหน้าที่อีกคนโทรแจ้งตำรวจทันที บรรยากาศในครัวเริ่มแน่นขึง กลิ่นชายังคงอ้อยอิ่งอยู่ในอากาศ แต่ตอนนี้ปนด้วยกลิ่นของความลับที่ถูกเปิดเผย เขาถูกยกขึ้นเปลหาม สายตาเลื่อนลอยมองเธอเป็นครั้งสุดท้ายก่อนออกจากบ้าน เธอยืนอยู่ตรงนั้น นิ่งเฉยราวกับรูปปั้น เสียงประตูปิดลงอย่างช้า หาหะ ทิ้งไว้เพียงความเงียบในห้องครัว เธอก้มมองโต๊ะ จุดที่แก้วของเธอวางอยู่ ริมขอบแก้วยังมีรอยลิปสติกจาง หาหะ หลักฐานของบทสุดท้ายในเกมที่เธอเป็นผู้เขียนเอง เธอหยิบแก้วชาขึ้นมาอีกครั้ง นิ้วเรียวลูบขอบแก้วเบา หาหะ เหมือนทบทวนทุกวินาทีที่ผ่านมา ลมหายใจช้าและลึก สายตาเหม่อมองจุดที่เขาเคยนั่ง เก้าอี้ไม้ยังโยกเบาๆจากแรงที่เคยโน้มตัวลง รอยร้าวบนโต๊ะดูเหมือนจะลึกขึ้น เธอเดินไปที่ห้องนั่งเล่น เปิดลิ้นชักโต๊ะเล็กใต้โคมไฟ หยิบแฟ้มสีน้ำตาลออกมา ภายในเต็มไปด้วยรูปถ่ายใบเสร็จและหลักฐานมากมาย มีรูปเขากับหญิงแปลกหน้า มีใบแจ้งโอนเงินไปยังบัญชีที่เธอไม่รู้จัก มีสำเนาใบจดทะเบียนบริษัทที่เขาไม่เคยพูดถึง เธอเก็บทุกอย่างไว้อย่างเงียบเชียบ แต่วันนี้ทุกชิ้นคืออาวุธ เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไป ตึกตักตึกตัก ชัดเจนขึ้นในความเงียบ เธอปิดแฟ้ม ถือมันไว้แน่นในมือ แล้วเดินไปยังประตูหน้า แสงไฟวูบวาบจากรถตำรวจที่เพิ่งจอด เจ้าหน้าที่ในชุดเครื่องแบบเดินตรงเข้ามาหาเธอ เขาหยุดยืนตรงหน้า สบตาเธอด้วยสีหน้าจริงจัง คุณคือภรรยาของนายอรรถพลใช่ไหมครับ เธอพยักหน้า แล้วส่งแฟ้มให้เขาโดยไม่พูดคำใด เจ้าหน้าที่เปิดแฟ้ม พลิกดูเอกสารทีละหน้า สีหน้าของเขาเปลี่ยนชัดเจน เธอพูดขึ้นเบา หาหะ เขาไม่ได้แค่พยายามฆ่าฉัน เขาซ่อนอะไรไว้มากกว่านั้น เจ้าหน้าที่ขมวดคิ้ว สายตาไล่ดูเอกสารในมืออีกครั้ง เขาพยักหน้าเรียกเพื่อนร่วมทีมเข้ามาใกล้ เราต้องเอาเรื่องนี้เข้าตรวจสอบทันที น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด เธอยืนสงบนิ่ง แม้ภายในใจจะร้อนเหมือนไฟ เจ้าหน้าที่อีกคนรับแฟ้มไป เดินกลับไปยังรถพร้อมปิดท้ายรถอย่างแน่นหนา เธอมองภาพทั้งหมด รู้ดีว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้น คือคำตอบของคำถามที่เธออดกลั้นมานานหลายปี ทำไมเขาเปลี่ยนไป ทำไมถึงหายไปจากบ้านบ่อยขึ้น และทำไมถึงเริ่มมองเธอเหมือนศัตรู เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่คนเดิมดังใกล้เข้ามาอีกครั้ง เขายื่นนามบัตรให้เธอ ถ้าคุณนึกอะไรออกเพิ่มเติมติดต่อผมได้ทันทีครับ คืนนี้คุณควรอยู่กับใครสักคนอย่าลำพัง เธอมองนามบัตร ก่อนจะพยักหน้าช้า หาหะ ฉันอยู่ลำพังมาได้หลายปีแล้วค่ะ เสียงเธอเรียบ แต่สะเทือนลึกในใจเจ้าหน้าที่คนนั้น เขาเงียบ ไม่รู้จะตอบอะไรกลับ เธอปิดประตูบ้านช้า หาหะ ปล่อยให้แสงไฟวูบไหวอยู่ด้านนอก ข้างในบ้านมืดสนิท มีเพียงเสียงฝนกระทบหลังคา กับลมหายใจของผู้หญิงที่เพิ่งเปิดโปงความจริง เธอเดินกลับเข้าไปในครัว มือเปิดตู้กับข้าวหยิบกล่องไม้ใบเล็กออกมา ภายในกล่อง มีกระดาษพับเก่าๆจะหน้าด้วยลายมือที่เธอจำได้ขึ้นใจ ถ้าเธออ่านสิ่งนี้แปลว่าเธอรู้หมดแล้ว เสียงของเขาเหมือนดังขึ้นในหัวเธออีกครั้ง มือเธอสั่นเล็กน้อย ขณะคลี่กระดาษออกช้า หาหะ ลายมือเขา ยังคงคมชัด เย็นชาอย่างที่เธอจำได้ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ แต่เธอไม่เข้าใจ ฉันต้องทำ เธอขบกรามแน่น สายตากวาดไล่ไปตามตัวอักษรทุกบรรทัด เงินมันไม่พอ บริษัทกำลังจะล้ม ฉันต้องใช้เธอ ใช้ชื่อเธอ ใช้ชีวิตเธอ เสียงลมหายใจเธอเริ่มถี่ขึ้น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก ยานั่นแค่ทำให้เธอหมดสติแค่ช่วงเดียว พอฉันจัดการโอนทุกอย่างเสร็จเราก็จะจบกันดีๆ เธอกำมือแน่น กระดาษในมือยับยุยี่ แต่เธอฉลาดเกินไป เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมที่ฉันเคยชักใยได้ง่ายๆ เธอยิ้มเย็น รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ดวงตาไม่หลงเหลือแม้แต่เศษเสี้ยวของความรัก ถ้าเธอเลือกจะสู้ งั้นเราก็ต้องเล่นกันให้สุด จบข้อความ ไม่มีชื่อไม่มีคำขอโทษ มีเพียงน้ำหมึกที่จางไปตามกาลเวลา แต่ทุกคำยังคมเหมือนใบมีด เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตานิ่งสงบแต่ภายในเดือดดาล เธอรู้ทันที ว่านี่ยังไม่ใช่จุดจบ เธอเดินไปที่ห้องทำงาน เปิดตู้เซฟที่ซ่อนหลังรูปครอบครัว เสียงกลไกปลดล็อกดัง แกรก เผยให้เห็นแฟ้มอีกใบ แฟ้มที่เขาไม่รู้ว่าเธอแอบเก็บไว้ และในแฟ้มนั้น มีชื่อของผู้สมรู้ร่วมคิด คนที่อยู่เบื้องหลังเงามืดทั้งหมด เธอหยิบแฟ้มออกมา ฝุ่นเกาะบางๆบนปก แต่เนื้อหาข้างในชัดเจนจนหัวใจเธอแทบหยุดเต้น ชื่อแรก คือชื่อของเพื่อนสนิทที่เธอไว้ใจมากที่สุด วริษา ภาพในหัวผุดขึ้นทันที คำพูดหวานๆที่อีกฝ่ายเคยปลอบใจ อ้อมกอดที่แซงว่าห่วง น้ำตาที่เธอเคยเชื่อว่าจริง แต่มันคือฉากแสดง ฉากหนึ่งในละครที่วางแผนมาอย่างแนบเนียน ต่อมาเป็นเอกสารบัญชีธนาคาร ยอดโอนจากบริษัทเธอ ไปยังบัญชีของวริษา ลงชื่ออนุมัติโดยเขาสามีของเธอ มือเธอกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ความเย็นเยียบในห้องไม่สามารถกลบไฟแค้นในอกได้อีก เธอก้าวออกจากห้องทำงาน ตรงไปยังโทรศัพท์บ้าน นิ้วกดหมายเลขอย่างมั่นคง เสียงปลายสายดังขึ้นหนึ่งครั้งสองครั้ง ก่อนจะมีเสียงหวานเจือความง่วงตอบรับ ฮัลโหลวริษาพูดค่ะ เธอเงียบไปครู่หนึ่ง ปล่อยให้ความเงียบกดดันอีกฝ่าย เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันกำลังจะพูดเรื่องอะไร เสียงเธอนิ่งเยือกเย็นจนอีกฝั่งสะดุ้ง ปลายสายเงียบงัน ก่อนจะตอบกลับมาด้วยเสียงสั่น แกแกไม่มีหลักฐาน เธอยิ้มเย็น สายตาเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง ฉันมีมากกว่าที่เธอคิด เธอวางสาย ไม่รอฟังคำแก้ตัวใดๆ ทั้งสิ้น ฝนยังคงตก แต่เสียงฟ้าร้องในใจเธอดังกว่าหลายเท่า คืนนี้ไม่มีใครรอด ทั้งเขาและเธอคนนั้น เสียงของโทรศัพท์วางลง ก้องในหูวริษาเหมือนระเบิด เธอโยนมือถือลงบนเตียง ใบหน้าซีดเผือดเหงื่อแตกพลั่ก ริมฝีปากสั่นระริก มือควานหารีโมทเปิดทีวีทันที ภาพข่าวฉุกเฉินขึ้นจอ ชายวัยกลางคนถูกหามส่งโรงพยาบาลหลังภรรยารู้ทันการวางยา ชื่อเขาปรากฏชัดพร้อมภาพบ้านที่เธอคุ้นเคย วริษาทรุดลงนั่ง มือกุมหัว สายตาไล่มองไปรอบห้องที่เต็มไปด้วยของแบรนด์เนม ทั้งหมดนี้ ได้มาจากการทรยศ เสียงเคาะประตูดังขึ้น แรงและเร่งเร้า เธอสะดุ้งสุดตัว หัวใจเต้นรัว เธอเดินไปอย่างลังเล มือเอื้อมจับลูกบิดประตู ใครใครอยู่หน้าประตู เสียงเธอแผ่ว ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงเคาะที่ดังขึ้นหนักขึ้น ก๊อกก๊อก ก๊อก เธอสูดหายใจลึก เปิดประตูออกช้า หาหะ และยืนตัวแข็งเมื่อเห็นหญิงสาวตรงหน้า ในชุดเสื้อกันฝนเปียกโชก แต่สายตาคมกริบ คือเธอ ภรรยาของเขา เราต้องคุยกัน เสียงเธอนุ่ม แต่เยือกเย็นเหมือนน้ำแข็ง วริษาก้าวถอยหลังโดยอัตโนมัติ แต่ถูกผลักเข้าไปในบ้านอย่างแนบเนียน ประตูปิดลงเบื้องหลัง เสียงล็อกดัง แกรก ในห้องที่เคยปลอดภัย กลับเย็นเยือกจนหน้าขนลุก เธอวางกระเป๋าเอกสารลงบนโต๊ะ เปิดมันต่อหน้าวริษา ภาพถ่ายเอกสารหลักฐานบัญชีเงินโอน ทุกอย่างชัดเจน รัดกุม แกจะทำอะไร วริษาถามเสียงสั่น ภรรยาคนนั้นยิ้ม ดวงตาไม่กระพริบ ฉันแค่มาให้โอกาสเธอเลือก จะสารภาพหรือจะจมไปกับเขา วริษาทำท่าจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงของเธอถูกกลืนหายไปในความเงียบ ภรรยาคนนั้นก้าวไปข้างหน้า ตาเธอจับจ้องไปที่วริษา เหมือนกำลังจะตัดสินชะตาชีวิตของอีกฝ่าย แกเคยคิดไหมว่าทุกอย่างที่แกทำมันจะย้อนกลับมาหาแก เสียงเธอเยือกเย็นแต่แฝงไปด้วยความเกลียดชัง วริษาหลบตาไม่กล้าสบตา เธอรู้ดีว่าไม่มีทางหลบหนีจากการกระทำของตัวเอง แกทำร้ายฉัน ทำร้ายครอบครัวฉันเพื่ออะไร คำถามนั้นลอยออกมาในอากาศ ไม่มีใครตอบได้ เธอเดินไปที่โต๊ะ เปิดลิ้นชักแล้วหยิบเอกสารอีกแผ่นออกมา เป็นเอกสารที่เซ็นแล้ว เซ็นโดยทั้งเขาและวริษา ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอลอยนวล เธอวางเอกสารไว้ตรงหน้าวริษา ถ้าเธอยังคิดว่าความสัมพันธ์ที่แกมีกับเขา มันจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เธอคิดผิด วริษายิ้มเจือน เสียงหัวเราะแหบแห้งหลุดออกมา แกจะทำอะไร เอาฉันไปทำอะไร เสียงของเธอปนความกลัว แต่น้ำเสียงก็ยังพยายามทำให้มันดูเหมือนมั่นคง ภรรยาคนนั้นยิ้มอย่างรู้ทัน แล้วพูดขึ้นเบา หาหะ ฉันจะเอาความจริงไปเปิดโปงให้โลกเห็น เธอไม่สามารถซ่อนเรื่องนี้ได้อีกต่อไป วริษามองเธอด้วยสายตาหวาดหวั่น เธอไม่สามารถมองข้ามความจริงที่ถูกเปิดเผยนี้ได้ ความเงียบเข้าปกคลุมห้อง มันเป็นความเงียบที่แสนหนักหน่วง เหมือนห้องเต็มไปด้วยความกดดัน วริษาตัดสินใจ น้ำตาคลอในดวงตา ฉัน ฉันไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน เสียงเธอสั่น ภรรยาคนนั้นเงียบ ยืนนิ่งรอให้วริษาเริ่มพูดต่อ ฉันแค่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันไม่รู้ว่าเขาทำกับฉันไปขนาดนี้ แต่ตอนนี้ฉันเสียทุกอย่างแล้ว คำพูดของวริษาดูเหมือนจะบีบคั้น แต่มันไม่สามารถทำให้ภรรยาคนนั้นอ่อนข้อ แกจะได้รู้ ว่าความลับมันไม่มีวันซ่อนอยู่ตลอดไป เสียงของเธอทุ้มลง วริษามองเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง แล้วตอนนี้ฉันจะทำยังไงต่อไป ภรรยาคนนั้นมองวริษานิ่ง ท่าทางของเธอไม่แสดงอารมณ์ใด หาหะ แต่ดวงตากลับแฝงไปด้วยความเด็ดขาด ตอนนี้เธอจะต้องเผชิญกับผลของการเลือกทางนั้น เสียงเธอกระซิบต่ำ หาหะ ไม่ว่าจะเป็นการรับผิดชอบหรือการหนีจากความจริง วริษาเงียบไป เหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวเธอ เธอไม่รู้จะทำอย่างไร ทุกอย่างที่เธอสร้างขึ้น ทุกคำพูดที่เธอเคยพูด ทุกการกระทำที่เธอทำมาทั้งหมด มันเริ่มถล่มทลายลงรอบตัว เธอจ้องไปที่เอกสารบนโต๊ะ มันเหมือนเป็นบทพิสูจน์ว่าเธอไม่สามารถหลบหนีจากสิ่งที่ทำได้ ภรรยาคนนั้นยืนเงียบ เดินไปที่หน้าต่างมองออกไปในความมืด เธอรู้ไหม ฉันเคยคิดว่าฉันรักเขา เสียงเธอนิ่งจนไม่สามารถบอกได้ว่าเจ็บปวดหรือไม่ วริษาหลับตาลง น้ำตาเริ่มรื้นขึ้นมา แต่มันไม่ได้ทำให้ความรู้สึกผิดหายไป แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามันไม่ใช่แค่รัก ภรรยาคนนั้นพูดอย่างช้า หาหะ มันคือการเลือกเดินในทางที่ยากที่สุดแม้จะต้องทำร้ายตัวเอง เธอหันกลับมามองวริษา ดวงตาของเธอเปลี่ยนไป ไม่มีความเศร้าไม่มีความกลัว มีแค่ความแข็งแกร่งที่ไม่สามารถถูกทำลายได้ เลือกเถอะ เธอจะยอมรับความจริงหรือจะวิ่งหนีไปตลอดชีวิต วริษาเงียบ ทั้งน้ำตาและความกลัวที่พยายามจะระบายออก แต่เธอก็รู้ว่าไม่มีทางหนีจากมันได้อีกแล้ว ภรรยาคนนั้นยิ้มขึ้นเล็กน้อย ถ้าจะไปก็ไป แต่จำไว้ว่าความจริงจะตามเธอไปทุกที่ มันเป็นช่วงเวลาที่ตึงเครียด เงียบจนหายใจยังรู้สึกหนักหน่วง วริษาพูดเสียงแผ่ว ฉัน ฉันยอมรับทุกอย่างแล้วค่ะ เธอเงยหน้าขึ้น แต่สายตาเธอเต็มไปด้วยความยอมแพ้ ภรรยาคนนั้นพยักหน้า ดี ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะทำให้ทุกอย่างคลี่คลาย ทุกอย่างเริ่มจบลง ความจริงจะถูกเปิดเผยให้หมด และไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ภรรยาคนนั้นเดินไปที่ประตู หันมามองวริสาครั้งสุดท้าย ดวงตาเต็มไปด้วยความมั่นใจและการตัดสินใจที่แน่วแน่ ทุกอย่างจะจบลงที่นี่ เธอพูดเสียงนิ่งก่อนจะเปิดประตูออกไป วริสามองเธอเดินจากไป ภายในใจของเธอยังคงมีความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ ทั้งความกลัวและความสำนึกผิดที่ยิ่งทับถมขึ้นในจิตใจ เธอค่อยๆยืนนิ่งอยู่ในห้องนั้น เสียงฝนยังคงตกกระหน่ำนอกหน้าต่าง แต่ในใจของวริสาเงียบสงัดราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน ทุกอย่างเริ่มเคลื่อนตัวไปข้างหน้า เหมือนเธอกำลังตระหนักถึงสิ่งที่ทำไป และไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ ในที่สุดเธอก็ออกจากบ้านนั้น ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ทั้งความหวังความฝันและความผิดพลาดที่ไม่มีวันลบออกได้ แต่ภรรยาคนนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม มองไปที่อนาคตที่ไม่แน่นอน เธอรู้ว่าเธอจะต้องเผชิญกับอะไรต่อไป แต่การเริ่มต้นใหม่มันคงไม่ง่าย ชีวิตจะต้องดำเนินต่อไป และไม่ว่าจะหนักหน่วงแค่ไหน เธอก็จะยืนหยัดต่อไป เพราะเธอได้เลือกทางของตัวเองแล้ว และในที่สุด เธอก็เข้าใจว่าความจริงไม่ใช่แค่สิ่งที่เราต้องเผชิญ แต่มันคือสิ่งที่เราเลือกที่จะรับมันเข้าใจและเดินหน้าต่อไป เรื่องราวจบลงด้วยการเริ่มต้นใหม่ ไม่มีอะไรที่ค้างคา และไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่มันคือชีวิตที่เธอต้องใช้เพื่อก้าวเดินต่อไป จบ